สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ English Daily Dose Podcast ภาษาอังกฤษง่ายๆสำหรับพยาบาลและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขไทยค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ English Daily Dose ด้วยนะคะ ตอนนี้เป็นตอนที่ สามสิบหก แล้วนะคะ เป็นตอนที่เราจะแจ้งคนไข้ว่าคนไข้ต้องพักรักษาตัวในโรงพยาบาลค่ะ เป็นการสนทนานะคะ Good afternoon, Mister Smith. Welcome to the surgical ward. I'm Nurse Lek. This is your hospital room for your stay.
Thank you. It looks nice.
I'd like to show you a few things. This is the bed control, and this is the call button. You can press it if you need anything.
Thank you. I will remember that. What happens next?
I will be taking your vital signs shortly. The doctor will also come to see you for a quick checkup.
Okay. Do you have a Wi-Fi password?
Oh, yes, I will write it down for you. Is there anything else you need right now?
ฟังอีกครั้งหนึ่งและคำแปลค่ะ
เรามาดูคำแปลในบทสนทนานะคะ Good afternoon, Mister Smith. Welcome to the surgical ward. I'm Nurse Lek. This is your hospital room for your stay. สวัสดีตอนบ่ายนะคะคุณสมิธยินดีต้อนรับสู่หอผู้ป่วยศัลยกรรมนะคะ ดิฉันชื่อพยาบาลเล็กค่ะ และก็นี่คือห้องพักของคุณนะคะ ตลอดช่วงที่คุณรักษาตัวอยู่ที่นี่ค่ะ Thank you. It looks nice. คนไข้บอกว่าเออขอบคุณนะครับ เออดูจริง เออดูดีเนาะห้องเนี้ย I'd like to show you a few things. This is the bed control and this is the call button. You can press it if you need anything. อ่าดิฉันขอแนะนำของบางอย่างให้คุณนะคะ แล้วก็นี่คือปุ่มควบคุมเตียง และก็นี่คือปุ่มกดเรียกพยาบาลและเจ้าหน้าที่นะคะ คุณสามารถกดได้เลยค่ะ ถ้าต้องการความช่วยเหลือ Thank you. I will remember that. What happens next? เออขอบคุณมากครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะจำไว้นะ แล้วก็แล้วต่อไปต้องทำยังไงบ้างครับ I will be taking your vital signs shortly. The doctor will also come to see you for a quick checkup. ก็เดี๋ยวสักครู่ดิฉันจะมาวัด vital sign นะคะ ก็เดี๋ยวคุณหมอก็จะเข้ามาดูอาการเบื้องต้นให้คุณด้วยค่ะ Okay. Do you have a Wi-Fi password? แล้วก็ที่นี่มีมี Wi-Fi ไหมครับ Oh yes, I will write it down for you. Is there anything else you need right now? อ๋อมีค่ะ เดี๋ยวฉันจะเขียน เดี๋ยวจะจดมาให้คุณนะคะ แล้วก็ตอนนี้ต้องการอะไรอีกเพิ่มเติมอีกไหมคะ
โปรดฟังและพูดตามค่ะ
ไปเป็นบทที่เราใช้พูดกันบ่อยๆนะคะ ประโยคแรกเลยค่ะ Welcome to the ward ก็คือแล้วแต่นะคะว่าเราจะใช้วอร์ดไหน ถ้าเป็นวอร์ดอายุรกรรมก็คือพูดว่าอ๋อ Welcome to the medical ward ใช่ไหมคะ แล้วก็จะบอกว่า This is your hospital room. This is your hospital room นี่คือห้องพักของคุณนะคะ This is the call button. This is the call button ก็นี่คือนี่คือปุ่มกดเรียกพยาบาล You can press it if you need help. You can press it if you need help ก็คือบอกว่าก็กดได้เลยนะคะ ถ้าต้องการความช่วยเหลือ I will be taking your vital signs shortly. I will be taking your vital signs shortly. อีกสักครู่ฉันจะมาวัดสัญญาณชีพนะคะ ก็คือจะมาวัด vital sign นะคะ The doctor will come to see you later. The doctor will come to see you later. ก็สักครู่นะคะ คุณหมอก็จะมาดูอาการของคุณค่ะ Is there anything you need right now? Is there anything you need right now? ตอนนี้คุณต้องการอะไรอีกไหมคะ
อ่านคำศัพท์ออกเสียงดังๆนะคะ
ต่อไปเป็นคำศัพท์นะคะคำว่า Admit เราก็รู้จักกันแล้วนะ Admit ก็คือการรับตัวนะคะ เข้าพักรักษา hospital room hospital room ก็คือห้องพักผู้ป่วยเนาะ ward เรารู้แล้วคำว่า ward call button call button ก็คือปุ่มกดเรียกพยาบาล vital signs ตัวนี้รู้แล้ว vital signs แล้วก็ bed control bed control คือปุ่มควบคุมเตียง visiting hours visiting hours ก็คือเวลาเยี่ยม patient history patient history ก็คือประวัติคนไข้ การต้อนรับที่เป็นมิตรนะคะ จะสามารถสร้างความแตกต่างอย่างมากให้กับคนไข้ค่ะ อย่าลืมฝึกฝนประโยคเหล่านี้นะคะ เพื่อสร้างความไว้วางใจและก็ความมั่นใจนะคะ ครั้งต่อไปครั้งหน้านะคะ เราก็จะมาพบกันในเรื่องที่จะต้องพูดคุยกับเกี่ยวกับคำแนะนำญาติที่ต้องมาเฝ้าผู้ป่วยแรกรับนะคะสำหรับวันนี้ดูแลตัวเอง take care แล้วก็อย่าลืมฝึกบ่อยๆนะคะ ภาษาอังกฤษไม่ยากเลยค่ะ